สวัสดีครับนะฮะ มาด้วยกันเนาะนะฮะมากับน้องบ๊อบใช่ไหมฮะทำงานที่เดียวกันเปล่า ที่เดียวกันด้วยนะฮะวันนี้มาทั้งเจาะแก้มแล้วก็เจาะคิ้วนะฮะน้องเล็กเจาะคิ้วนะครับนะฮะพี่ไม่สัมภาษณ์เยอะนะครับนะฮะหล่อขนาดนี้นะฮะคิ้วเข้มขนาดนี้นะฮะคิ้วหนาขนาดนี้หมอยน่าจะยาวนะ <laughs> ยาวกว่าคุยใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยครับเคยดูคลิปพี่แจ็คไหมฮะเรา ไม่เคยดูใช่ไหมไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าต้องไปดูนะฮะนะได้ไปฟังเพลงของพี่ด้วยนะฮะเธอคือสายใยดวงใจของพ่อนะครับนะฮะเพลงของพี่นะครับนะฮะอ้าวนะแทงคิ้วนะครับ ผ่อนคลายนะฮะหลับตาสบายๆครับนะฮะครับ คิ้วเป็นอะไรที่ไม่เจ็บนะครับนะฮะเสร็จแล้วครับน้องเล็กจ๋านะครับนะฮะแต่ขนเขาเยอะมากครับนะคนอะไรไม่รู้ขนดกไปหมดเลยครับนะฮะ โอ้นะฮะอ้าวเล็กดูครับนะฮะลืมตาครับนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวพี่ใส่หัวให้โอเคครับนะ ขนดกมากๆนะคนนี้ ไป หาไม่เจอ ครับนะก็ เอาเสียงเพลงก็เมามันน่าดูเลยครับนะ นะฮะ โอเคนะฮะเลื่อนเลือดด้วยครับตอนนี้ โอเคนะฮะอย่าเพิ่งลุกนะครับนะฮะยังไม่เสร็จนะครับนะฮะ ครับก็ถือว่าเป็นเลือดน้อยที่สุดแล้วฮะในบรรดาที่จริงแล้วคิ้วนี่เป็นเลือดออกเยอะนะ ครับนะแต่ว่าเราเลือดน้อยครับนะฮะน่าจะเป็นลงกับขนหมดครับนะ นะฮะ ข้อห้ามครับน้องเล็กนะฮะก็คือนะฮะอย่าเกี่ยวอย่าชนนะ ฮะอย่ากระแทกครับเพราะว่าบริเวณคิ้วมันจะอักเสบได้ง่ายครับนะฮะแต่หายไวคิ้วหายไวครับนะฮะ การอยู่กันกินกินได้ทุกอย่างครับหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบให้กินได้เลยนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติชักวงชักว่าวได้เหมือนเดิมครับนะฮะ โอ้โหเข้มเลยครับนะฮะหล่อเลยนะฮะถูกใจนะฮะ เป็นไงบ้างครับน้องเจ็บไหม โอ้เยี่ยมมากครับสบายสบายอ้าว bye bye ครับนะฮะ bye bye กันโอเคครับนะฮะ